ช่วงนี้มาติดตาม Money Wise ค่ะ ไปตรวจสอบสภาพการลงทุนทั่วโลกกันนะคะ หลังจากที่รับฟังข่าวใหญ่มาแล้ว คือการประชุม FOMC นะคะ หรือว่าการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ ประกาศออกมาว่ามีมติคงอัตราดอกเบี้ยนะคะ อยู่ที่ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นมติเดิม เพียงแต่ว่าข้อความที่ส่งออกมากลับบอกว่าอาจจะมีการพิจารณาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปเลย หรือว่าการประชุมครั้งสุดท้ายของปีในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เขาต้องไปพิจารณาดูตัวเลขแรงงาน ตัวเลขเงินเฟ้อ ตัวเลข จี ดี พี กันก่อน แต่ว่าการที่สหรัฐเศรษฐกิจดีขึ้นกลับเป็นผลที่ไม่ดีสำหรับบ้านเรานี่แหละสิคะ หรือว่าพวกบรรดาตลาดเกิดใหม่ เพราะว่าจะเกิดอาการเงินทุนไหลออกนะคะ ลงไปหาสินทรัพย์ปลอดภัยมากกว่า อย่างเช่นไปลงทุนในสหรัฐที่เศรษฐกิจกำลังจะดีมากขึ้นค่ะ เราไปตรวจสอบความเคลื่อนไหวทั่วโลกกันเลยนะคะสำหรับตลาดหุ้นก่อนเลย ตลาดที่มีการลงทุนกันอย่างมหาศาล ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ เมื่อวานนี้ปรับตัวร่วงลงไปทันทีประมาณร้อยกว่าจุด ในตัวของดาวโจนส์หลังจากที่มีการประกาศการคงอัตราดอกเบี้ยออกมา แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาได้ยืนอยู่ในแดนบวกนะคะ บวกไปนิดๆละค่ะ ก็ดาวโจนส์ แนสแด็ก แล้วก็ เอส แอนด์ พี ปิดบวกค่ะ ขณะที่ยุโรปเองนะคะ อันนี้ไม่ทันฟังผลของเฟดนะคะ ปิดตลาดยุโรปไปซะก่อน แต่ก็คาดการณ์กันว่าน่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยต่อไป ก็คงยังไม่ส่งผลให้ตลาดปั่นป่วนเท่าไหร่นัก เราจึงเห็นยุโรปปิดไปเป็นบวกเช่นกันนะคะ ทั้งตลาดใหญ่ๆ อย่างฝรั่งเศส เยอรมัน หรือว่าอิตาลีค่ะ มาดูที่เอเชียกันเลยค่ะ ตอนนี้กำลังวิ่งกันอย่างปั่นป่วนเลยนะคะ แล้วก็วิ่งในแดนลบซะด้วยนะคะ โดยเฉพาะบ้านเราเมื่อวานนี้เซ็ตลงไปแล้วถึง สิบสี่ จุด มูลค่าการซื้อขายมหาศาล ห้าหมื่น กว่าล้านบาท วันนี้ยังไม่พอนะคะ ปิดปรับตัวลดลงไปอีกค่ะ ในช่วงครึ่งเช้า ลงไป สิบสี่ จุด นั่นหมายความว่าเราหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย จุด ที่เป็นแนวรับสำคัญทางจิตวิทยาเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเช้านี่เหมือนจะ rebound ได้นะคะคุณผู้ชมลงมากระแทก หนึ่งพันสี่ร้อย จุด แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาได้ เพราะยังไม่เห็นแรงขายในหุ้นกลุ่มใหญ่ๆ น้ำมันช่วยพยุงได้นิดหน่อย แต่ว่าในช่วงสายๆก่อนปิดเที่ยงรับไม่ไหวนะคะ ปรับตัวลงมารวมถึงในกลุ่มทิปเช่นกันนะคะ ลงหนัก แต่ว่าตลาดใหญ่ๆ ญี่ปุ่น ฮั่งเส็ง สเตรทไทม์ยังคงประคองตัวได้ค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะสำหรับอีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ในวงการน้ำมันเหมือนกันกับราคาน้ำมันที่ดีดขึ้นมาเพียงแค่คืนเดียวขึ้นมาถึง หกเปอร์เซ็นต์ กว่า หรือว่าบวกมา สองจุดเจ็ดสี่ เหรียญนะคะ ในตัวของน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ก็ทำให้น้ำมันทุกตลาดบวกขึ้นมาทั้งดูไบ ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็เบรนท์นะคะอันเนื่องมาจากว่ามีตัวเลขรายงานสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐที่เขาจะรายงานมาทุกๆวันพุธของสหรัฐหรือว่าตามบ้านเราก็คือวันพฤหัสที่เราจะทราบกันค่ะ ตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบปรับตัวมากขึ้น แต่ว่าการที่ปรับตัวมากขึ้นก็คงจะสงสัยว่านั่นหมายความว่าอุปทานจะยิ่งล้นตลาดหรือเปล่า ราคาน้ำมันน่าจะตกลงมากกว่านี้ แต่ว่ามีการคาดการณ์กันก่อนหน้านี้ค่ะว่าสต็อกน้ำมันดิบน่าจะขึ้นมากกว่านี้ ตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะขึ้นประมาณ สี่ ล้านกว่าบาร์เรลนะคะ แต่พอตัวเลขออกมาจริงๆอยู่ที่ สามล้านสี่แสนบาร์เรล เพราะฉะนั้นถือว่าต่ำกว่าคาด ก็ทำให้ราคาน้ำมันดีดขึ้นมาแรงๆได้ในช่วงสั้นๆนะคะ แต่ความน่ากังวลยังอยู่ที่ภาวะอุปทานจริงๆยังล้นตลาดอยู่ โอเปกยังคงไม่ยอมลดกำลังการผลิต เพราะฉะนั้นน้ำมันขึ้นมาได้แป๊บเดียวก็จริง แต่ว่าในตลาดปัจจุบันที่ราคาสปอตวิ่งอยู่ก็ปรับตัวลดลงมาแล้วเช่นกันค่ะ ไปดูทองคำกันต่อเลยค่ะ สินทรัพย์ที่คนไทยนิยมถือกันนะคะ ทองคำปรับตัวลงมาอย่างหนักอันเนื่องมาจากเฟดคงดอกเบี้ยแต่ส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ยในครั้งหน้า ทองคำกับดอกเบี้ยเฟดนี่ไม่ถูกกันเลยละค่ะ ถ้าเกิดว่าเฟดมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ นั่นหมายความว่านักลงทุนจะโยกเงินไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นที่ให้ผลตอบแทนดีกว่า ซึ่งทองคำในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนเป็นลบด้วยซ้ำไปค่ะตอนแรกนะคะนักลงทุนทองคำคาดการณ์กันว่าเฟดน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไปเรื่อยๆจนถึงต้นปีหน้า เพราะฉะนั้นจึงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงของท้ายตลาดยุโรปนะคะ ขึ้นมาเกือบถึง สิบ เหรียญไปทำจุดสูงสุดในรอบเกือบประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ ถ้าเราเห็นจังหวะของเส้นสีแดงๆที่ปรับตัวขึ้นไปตรงนี้ แต่หลังจากที่ตลาดโคเม็กซ์ค้าขายอยู่แล้วก็ปิดลง ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่เฟดจะประกาศผลนะคะพอเฟดประกาศผลเสร็จปุ๊บในการซื้อขายตลาดอิเล็กทรอนิกส์ยาวมาถึงตลาดเอเชีย ราคาทองคำร่วงลงไปถึง ยี่สิบ กว่าเหรียญค่ะ ขณะนี้อยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเหรียญเท่านั้นนะคะ เป็นการปรับตัวลงครั้งรุนแรง ส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศลดลงด้วยเช่นกัน เช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำไทยปรับราคาทองคำลดลงสองครั้งแล้วนะคะ ลงไปอีก หนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำค่ะ เทรดเดอร์ทองคำนะคะติดตามให้ดีคืนนี้สหรัฐจะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสามประมาณการครั้งแรกด้วยนะคะก็เป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ก็จะไม่ถูกกับทองคำอีกแล้วค่ะแล้วทองคำก็จะมีแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อทริออนซ์นะคะเพราะฉะนั้นใครเทรดทองคำขึ้นมาได้ในระยะสั้นขายไม่ทันตอนนี้ปรับตัวลดลงแล้วก็ระมัดระวังให้ดีนะคะทองคำค่อนข้างอ่อนไหวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงนี้ค่ะ